อ๋อเรื่องสักนะครับเป็นมายังไงครับสักตอนไหน
ตอนศึกมาแล้วครับ ศึกมา อายุยี่สิบสองได้ครับ
ไปเรียนที่ไหนอะครับ
ยังไม่ได้เรียนก็คือ ก่อนหน้านั้นก็ทำงานก็อยู่กับป๋านะครับพอเรา
อืม
เริ่มออกตัวมามีครอบครัวเขาบอกเอางี้ไหม มึงมึงมีร่างกูเดี๋ยวก็จะหาว่ามีปู่แล้วไปเป็นลูกจ้างเขามันก็ไม่ใช่
อืม
อืม
ครับเขาก็เลยบอก
ให้มีอาชีพ
อ่าให้มึงมีอาชีพเป็นของตัวเองเนี่ย
อืม
อาชีพอะไรล่ะปู่สักยันต์มึงเอาไหม
อืม
อืมจะเป็นกูจะสอนให้มึงเป็นอาจารย์คนเนี่ย เอาครับอ้าวก็ลองดูครับ
สอนกันยังไงครับ
แล้วก็ สอนในฝันครับ
สอนในฝัน
ในฝันเลยนะ
ครับ
สอนในฝันคือบอกวิธีการเขียนอย่างเงี้ยเลยเหรอ
กี่วันติดกันครับ กว่าจะจบคอร์ส
เป็นเดือนครับเป็นเดือนครับ
เป็นเดือน
ยากเหมือนกันครับ
อืม
เพราะมันมีสระมีมีสระลอยกับสระจม
มีคอร์สด้วย
ลอยกระจม
ครับ
อ่าฮะ
คือเหมือนน้ำมันกับลงสีเนาะ
ไม่ใช่ครับมันมี กาอักขระมาอักขระ
อ่าอักขระอ่ามีรอยกระจมอืม
อักขระขอมครับ อักขระมันขอมมันมีทั้งขอมลาวขอมเขมรขอมไทยขอมล้านนาครับ
คือเป็นยันในแนวไหนครับแนวคุ้มครองเรียกทรัพย์ปกป้องหรือว่าเป็นมหานิยมมหาเสน่ห์
เป็นได้ อยู่อยู่ที่อยู่ที่อ่าครับอยู่ที่อักขระแล้วก็อยู่ที่การปลุกของเรา
ลูกศิษย์จะเลือก
ครับ
อืม
สักอย่างเดียวไม่ได้นะต้องมีกรรมวิธีแล้วก็มีพิธีด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
เหมือนเหมือนที่หลวงพ่อเปิ่นอย่างนี้ใช่ไหมครับต้องมีพิธี
ใช่ครับใช่
ครับ
ฟันแทงไม่เข้าอยู่ยงคงกระพันมีหมด
ครับลองมาหมดแล้วครับ
อ่าฮะ
เป็นไงครับ
ก็ได้หมดครับ
โอ้ยแล้วกว่าจะได้แต่ละยันนะ บอกเป็นเดือนอย่างเงี้ย
เป็นเดือน
เป็นเดือนครับ
แล้วต้องมานั่งเขียนลอกลายในกระดาษเหรอหรือว่า
จำครับจำ
ใช้จำเอา
จำจำเสร็จพอเช้ามาเราก็
จำเอา
มานั่งอันไหนจำไม่ได้ก็ คืนนี้ปูมาสอนใหม่นะ
อันนี้คือปู่ปู่เสือเป็นคนสอน
ใช่ครับอันนี้ปู่สอนปู่เสือสอนก่อน
อ่าฮะอ้าวแล้วแปลว่ามีคนสอนอีก
แล้วพอหลัง อ่าครับพอหลังจากนั้นเราก็ไปศึกษากับพระ
สอนสัก
สอน
สอนอักขระ
อักขระครับ
อะไรอ่ะเขาเรียกว่าพระลักษณ์หน้าทองเหรอครับหรือว่าอะไรฮะพระรามพระลักษณ์
ไม่ครับอันนี้คือแกจะ สอนสอนมาวิชาเดียวครับ
อือหือ
นะโมพุทธายะ
อืม
แตกได้ร้อยแปด
อืม
ครับ
อืมอืมโอ้คุณผู้ชมเรื่องนี้บางคนเนี่ยอาจจะมองแล้วแบบเฮ้ยเป็นไปได้เหรอมันจริงไหมผมว่าเรื่องนี้เรื่องจริงนะ
ครับ
มาในฝันแล้วเราเก็บสิ่งนั้นนะแล้วมาสร้างแล้วสิ่งที่เราสักเนี่ยยันตัวแรกคืออะไรครับ
ยันตัวแรกก็คือนะโมพุทธายะ
อืม ให้กับใคร
ลูกศิษย์นี่ครับ
ลองเลย
ลองครับค่าครูเก้าบาทใส่มาเลย
ปบปบปบสักเสร็จปุ๊บรับมีดซึบซึบ
แล้วแต่ครับคือต้องถามความสมัครใจก่อน
อ่า
อืม
บางคนก็บอกมึงจะให้กันฟันเองหรือจะให้กูฟันก็แล้วแต่
อืมแล้วส่วนใหญ่อะครับ
ก็ ให้แล้วแต่ครับก็บอกฟันเองมั่งอ่าแทงเองมั่งบางทีก็ให้อาจารย์มั่ง
ยังไงก็ได้ อืมฮึ
แต่แรกๆก็กลัวเหมือนกันสั่น แต่คืออย่างพอครูบาอาจารย์ก็บอกอยู่ที่จิต
อืม
อืม
จิตมึงตั้งมั่นเหมือนเราแขวนผ้าครับ
อืม
ผ้าปลอมก็รอดมาเยอะแยะ
อืม
อ่าครับอยู่
อืม
ผมเชื่อในการตอนนี้ผมเชื่อ เชื่อศักดิ์สิทธิ์เลยว่า พลังเกิดจากความศรัทธา
ใช่ล้วนๆเลยความสำเร็จหรือไม่ต้องขึ้นอยู่กับพลังศรัทธา
ล้วนๆครับ ศรัทธาครับถ้าคุณ
ถ้าเราหมดศรัทธาเมื่อไหร่พลังก็หมด
คุณไม่ศรัทธาก็คือ
ก็หมดไป
หมดแล้วเหมือนกันเขาก็ไม่
ครับ
อืม
ใช่ครับ
ดูแลไม่ช่วยเหลืออย่างเงี้ยเหรอฮะ
ไม่มันเป็นกำลังใจ
อ่าฮะ
มันเป็นมันเป็นมันเป็นใช่ครับ
มันเป็นการสร้างพลังใจ
อืมฮึ
อืมและเห็นบอกว่าไปไปไปสักที่ต่างประเทศเลยเพราะว่าในช่วงยุคสี่ห้าปีมาเนี่ย
นอกครับ อืม ครับ
ของดีของไทยในในเรื่องของประเภทเนี้ย
ครับ
ดังมาก
ดังครับดังดังมาก
ในโซนของเอเชียหรือแม้กระทั่งเนี่ยโซนยุโรปด้วยนะ
อืม
ใช่ครับ
เอเชียเนี่ยหลักๆเนี่ยสิงคโปร์จีน
ครับ
มาเล
ครับ
สายจีนเนี่ยแน่นๆเลยเห็นบอกว่าไปสักถึงเมืองจีนด้วย
ครับ ครับ
ลูกศิษย์ลูกหานี่เยอะเลย
เออครับวันวันหนึ่งก็พันห้าร้อยคนขึ้นครับ
ไปนั่งสักที่นั่นแหละครับ
สักครับสักสัก
หรือว่าเขามาที่นี่หรือว่าเราไปนู่นเลย
เราเราไปที่นู่นเดือนหนึ่งครับไปทีเดือนเป็นเดือน
โอ
จาก
้
กวางโจวไปถึงเซี่ยงไฮ้ครับ ไปที่โอ้สามวันเมืองนี้สามวันสามวันสามวันไล่ไปจนถึง
อืม
เป็นเหมือนทัวร์คอนเสิร์ตไหม
ประมาณนั้นครับ
ทัวร์การสักอย่างนี้ทัวร์
แต่
คือเขาจะมีนัดกันทางนู้น
การสัก
ครับ
ครับ
ใช่ไหมว่าอาจารย์
เขาจะเหมาเขาจะเหมา
ว่าเดี๋ยวอาจารย์จะ
อาจารย์ถัดมา
โรงแรม
มา
ครับเหมา
เขาก็จะบ้างต่อคิว
เหมาโรงแรมเลยห้องหนึ่งเลย
อืมฮึ
อืม
เพื่อมานอนสักอะไรแล้วก็
แล้ว
ปลูกของอะไร
และส่วนใหญ่สักให้กับใคร
ก็จีนล้วนๆนะครับ
ไม่ไม่หมายถึงว่าเป็นพวกทำมาค้าขายหรือว่าเป็นพวกแบบว่าเออพ่อค้า
อ๋อที่นู่นเหรอครับที่นู่นก็ ค้าแถว ลงหน้าหน้าทอง
อืม
พวกนี้ครับ
มีดาราไหม
มีมีครับก็มีครับ
เพราะส่วนใหญ่เขาจะมองกันว่าโอ้โหต้องต้องมีดาราขึ้นถึงจะไอ้นี่
มีครับ
อืม
ก็มี
มีดาราจีนอย่างเงี้ยมาฮะ
มีครับมี
อือฮึเป็นลูกศิษย์ลูกหาเรา
ครับ ครับ
อืม
ตอนนี้นอกจาก
ลงรักหน้าทอง
นอกจากสักอักขระแล้วเนี่ยยังมีในเรื่องของ รูป
ยันครับตอนนี้ก็มาเขียนเนี่ยเขียนได้นานแล้วครับยันเขียนเนี่ยมัน
ครับ
สิบกว่าปีที่แล้วครับแต่ทีนี้คือ
อือฮึ
ก็เห็นเขาจะจะตามกระแสไงผมก็
ครับ
ชอบลูกศิษย์ก็บอก อาจารย์เขียนได้ไหมบอกได้ทำไมจะเขียนไม่ได้ก็
อืม
ลองเขียนให้เขาดูแผ่น
อือฮึ
บอกโอ้ก็สวยดีก็เลยตอนนี้ก็มีเยอะครับแต่ก็ยังไม่มีเวลา
อืม อืม
บางคนก็สองเดือนแล้วก็ยังไม่ได้บางคนเดือนฝาก็ยังไม่ได้
อืม อือฮึอือฮึ
งานยุ่งนะมีทั้งร้านก๋วยเตี๋ยวมีทั้งอะไรทุก
ครับ
ใช
อย่างต้องทำกิจกรรมด้วย
่ อือฮึ
อืมแล้วเห็นบอกว่าปู่เนี่ยคอยคุ้มครองเราตลอดแคล้วคลาดปลอดภัยภยันตรายใดๆเข้ามากูจะปัดให้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ ครับเมื่อก่อนนี้ไม่ไม่ไม่คิดว่าอย่างนี้ครับแต่พอเราเริ่มมีสติ
อืม
ว่าเราเริ่มศรัทธาศรัทธาในสิ่งที่ว่าเรามี
อืม
ก็มานั่งปฏิติประต่อเออ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่า ดวงเราเบญจเพส เขาบอกอยากไปไหนนะเราก็ชวนน้องออกไปไปโอ้มึงต้องกลัวหรอกรถล้ม ไปสองคนรถ หักออกมาจากซอยล้มเด้งขึ้นมาขับไปต่อ
อืม
รถรถสองแถวจะมาเหยียบอยู่แล้วรถเด้งขึ้นมา
อืม
โดยที่ตัวเราไม่ติดกับพื้นเลยครับมันแต่มันล้มไปแล้วนะ
เหมือนมอเตอร์ไซค์แข่งอ่ะเห็นป่ะ
ครับ
โค้งปุ๊บแล้วก็วึดดึงขึ้นมาอย่าง
นั่นนะครับ
อ่า
นี้เลยนะ
ประมาณนะครับ
ฮะ
เหมือนปู่มาดึงไว้
ครับอันนี้สองครั้งครับ
อือฮึ
โอ้ไม่ใช่น้อยๆเนาะ
ครั้งที่สองก็คือไป มันเป็นหลุม
อืม
มา สะพานข้ามเราจะไปเหตุบิดไปเต็มที่เหมือนกัน ไปช่วยคนเจ็บ
อืม
ครับ
ตกหลุมรถเหินรถยกล้อล้มบิดขึ้นมาต่อ
ลอย
อันนี้ครั้งที่สองนี่คือต้องเชื่อสนิทใจเลยว่าเขาช่วยแน่นอน
อือ
เพราะ
บอกมี
ฮึ
พอมันยกล้อแล้วยกล้อแล้วมันล้ม
ไปแล้วอ่ะไม่มีไม่มีคำว่าแบบมากลับมาตั้งอ่ะ
อืม
เด้งขึ้นมาได้ยังไง
อะฮะ
อืม
อ๋อ
อืม
นี่คือส่วนหนึ่งที่ปู่ก็ช่วยอยู่
ใช่แต่เห็นบอกว่าเขาล้มมีหัวฟาดเหมือนกัน
ครับ ครับ
เกิดจากอะไรฮะ
อ่าอันนั้นอยากลอง อยากลองของ เขาบอกอ่าเพื่อนบอก เพื่อนเขาก็มีพวกเทพพวกอะไรของเขาอยู่แล้วครับ
อืม
ต้องลอง
อืม
บิดไปเลยเข้าโค้งไปเลยเป็นร้อยผมร้อยกับร้อยวะ หน้านี่ไถไปเลยครับไถ
อืม
ประมาณจากนี้ก็ สิบวิได้ครับน้ำในผมนั่นในใจปุ๊บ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 
อืม
รีบจับเอามือมาจับทุกคน ส่องกระจกอ้าวไม่เป็นไร
อ้อ
มันก็เป็นเรื่องแปลกครับ
ให้ลิ้มรสการไถถนนก่อน
แต่ไม่มีรอยเลย
แต่ไม่มีรอย
ไม่มีรอยครับ
อืมแล้วเพื่อนว่าไงเฮ้ยเจ๋งว่ะ
อืม
ไม่ ก็ไม่ว่าอะไรครับก็เรา
เพื่อนไปแล้ว
เพื่อนรู้
<laughs> เพื่อนไปแล้วตั้งแต่หกสิบ
เพื่อนก็เพื่อนก็
ตั้งแต่ล่วงแรก
เพื่อนก็ไม่ว่าอะไร
อะ
อืม
แต่รถนี่รถนี่พังเลย
ฮะๆครับ
อืม
อะ ถ้างั้นถามเอาเต็มปากเต็มคำเลย ลงขนาดนี้แล้ว ทุกอย่างเห็นขนาดนี้แล้ว เชื่อไหมเรื่องปู่
เชื่อครับตอนนี้ผมเชื่อล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับไม่ใช่ร้อยเมื่อก่อน
จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์
จากศูนย์ครับศูนย์มาร้อยก่อนครับ
อะฮะ
ตอนนี้กระโดดไปล้านเลยครับ
อืม
ตอนนี้ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
มีโอกาสจะถอยไหม
มีโอกาสจะถอยไหมก็ อยู่ที่ ผมว่าอยู่ที่ตัวผมเนี่ยครับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรา
ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ
อือฮึ
ครับใช่ครับ
อืม คือที่เราถอยเพราะว่าคือเรา
อ่า มันอาจจะล้าอยู่ มันอยู่ที่จุดอิ่มตัวมากกว่าครับ
อืมฮึ
ตอนนี้เมื่อก่อนที่ผมทรง ในชลบุรียังมีไม่ คนทรง อาจารย์ศักดิ์ก็มีแค่สามคนโอ้ตอนนี้มีเป็นพัน
แต่ชลบุรีเนี่ยเป็นถิ่นที่รวมเหล่าบรรดาเทพแล้วก็
ครับ
สำนักทรงเยอะมากนะครับเวลาเห็นเทศกาลทีหนึ่งผมจะเห็นในเพื่อนๆใน
ครับ
เฟซบุ๊ก อะ
ก็จะไปที่ชลบุรี
โอ้โหชลบุรีเนี่ยเยอะนะครับแล้วก็แบบแถบอีสานก็จะมีบ้าง
ตอนนี้ตอนนี้เยอะมากเลยจนบางทีมันเหมือนตัวเราเราก็เบื่อไปด้วยครับ
สำนักเต็มใช่ไหมฮะ
ครับ
อืมฮึ
งานไหว้ครูผมก็ไม่มีงานมาลำ คนทรงลำไม่มี
ไม่มี
มีแต่ปู่องค์เดียวแล้วก็จ้างนางลำมาลำให้ปู่ดูแค่นั้นมี
ไม่
ลูกศิษย์ก็ลูกศิษย์นะครับเป็นนางลำก็
อืม
อืมก็มา
เป็นลิเกเลยอะไรก็มาลำให้ปู่ถวายปู่
อือฮึๆ
อืมฮึ
จะไม่มีเจ้าอื่นมาปน ปู่ผมคืองานไหว้ครูก็คืองานไหว้ครูไม่ใช่งานมากินเหล้าต่อหน้าครู
เดี๋ยวเดียว
อือฮึ ๆอืม
แล้วเราเคยโดนทำโทษไหมหลังจากที่เรา แบบว่ารับรับปู่มาแล้วก็ปฏิบัติดีมาตลอดทำตามบอกแต่อยู่ดีๆฮึกเหิมขึ้นมา
ก็มีครับมีโดนก็โดนโทษนะครับที่ว่าเอาหน้าทิ่มนะครับ
โดนไหม อ๋อครั้งนั้นครั้งเดียว
ครั้งเดียวก็เราก็
สามสิบหกดอก
หลังจากนั้นไม่กล้าอีกเลย
เข็ดแล้วครับ ไม่ไม่กล้าเลยครับ
อย่าลอง
อืมอยากลอง อยากลอง
<laughs> ลอง
เวลาจะเจอเกิดเรื่องสิ่งไม่ดีเราจะเห็นแสงสีขาวอย่างนี้คืออะไร
มันมันมันเพิ่งมาเป็นได้ประมาณสักสิบปีให้หลังครับ
ครับ
ปีให้หลังเวลาหลับอยู่เงี้ยไม่หลับนอนยังไงก็ไม่หลับ มันเป็นตอนตอนที่เราไปบวชแล้ว
อืม
อันนั้นครั้งแรกที่ว่านอนยังไงก็ไม่หลับแล้วก็ ประมาณตีสองก็มีคนมาเรียกเฮ้ยหลวงพี่ไล่ผีหน่อยที่ว่าคนโดนผีหมาเข้าอะครับ
อืม
ผีหมา
นะแล้วก็มาอีกครั้งหนึ่งก็มีอาจารย์สักยันต์ที่ บางแสน เขาไปโดน น่าจะเป็นโดนของครับคือเขาไปเรียนวิชาจาก ขโมยเรียนวิชาเขาเรียกเอาเอา ไปแอบไปเป็นเหมือนครูพักรักจำเอาของเขามาแอบเรียนนะครับตรงนี้ครับ
ไม่ผ่านขั้นตอนที่ที่ถูกต้องนะ
ครับแล้วพอประมาณตีสองก็เป็นอาการอาการนั้นมันเป็นอาการเหมือนตอนที่เราไปเจอตรงนั้น
อือฮึ
มันมันแสงมันมา
อืม
วิ่งได้ยินเสียงมันพุ่งมาเลยนะอย่างนี้เลย
อืม
มาเข้าข้างตัวเราแล้วก็รู้สึกร้อนๆแล้วก็ เลยลุกมานั่ง คืนนี้จะมีอะไร
อืม
พอได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงอาจารย์นี่ก็มาเรียก อาจารย์ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยถ้ารู้ว่าปู่จะมาจะมีกลิ่นน้ำปรุง
อืม
ลอยมาเลยเนี่ยพอเขาพูดอย่างนี้กลิ่นน้ำปรุงปู่ลอยมาเลย
อืม
แล้วก็โอ้แสงสงสัยปู่เขาต้องต้องมาช่วยตาคนนี้
อืม
คืนนั้นก็ซัดกันยันเช้าครับตีสองยันเช้าเลย
อืม ช่วย
ทุกวัน
ทำไงอ่ะ
ครับ ไม่รู้ครับอันนี้คือว่าพอตอนนั้นเราทรงเราไม่รู้ตัวแล้ว
อืม
เราเริ่มไม่รู้ตัวแล้ว
ตีสองแต่เร่งด่วน
อือฮึ
ครับอย่างของผมคือถ้าทรงคือกินหมากกินน้ำ
มาเลย
สูบบุหรี่
อืม
ไม่มีเข้าห้องน้ำไม่มีกินพักกินข้าว
อืมยาว
ยี่สิบสี่
ยาว
เลย
ยิงยาวเลยครับสามสิบหกชั่วโมงก็คือยาวเลยครับ
อืม
อืม
ไม่มีพักมานอนอาบน้ำไม่มี
ก็อย่างที่เราคุยมาทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าความเชื่อแรงศรัทธาเนี่ยคือสิ่งสำคัญรวมถึงนะครับการบททดสอบต่างๆที่เกิดขึ้นกับมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยที่จะทำให้เขาได้เห็นว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่จะมาอยู่ในตัวเขาเนี่ยบางทีมันมีทั้งบุญมันมีทั้งกรรม
อ่า ครับ อืม ฮะ อือฮึ
มันมีทั้งสิ่งที่เขาสร้างหรือว่าเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมาแล้วก็เยอะแยะแต่หลายๆ ครั้งเนี่ยเราก็ได้เห็นแล้วว่าการทดสอบนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม
มันยากแต่ความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับกับพี่ฉัตรนั้นอ่ะมันเกิดขึ้นจากแรงที่ไม่เชื่อ
ครับ
จนเกิดศรัทธาเพราะจากการที่ ถูกบีบและต้องทำ ไม่ใช่ว่าให้ไปทำในสิ่งไม่ดีนะถึงจะเชื่อแต่ทำให้รู้ว่าการมีครูบาอาจารย์เนี่ยคือสิ่งสำคัญ
อือฮึ ครับ อืม
และได้ถูกคัดเลือกและเลือกแล้วว่าบุคคลนี้เหมาะสมที่จะเป็นร่างในการนำพาเสริมสร้างบุญบารมีโอ้โหก็เรียกได้ว่าสิ่งดีๆนะครับเกิดขึ้นได้
ครับ
จากตัวของเราและสวรรค์เป็นผู้กำหนด
ฮะ
เทพหรือว่าเทวดาทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้ที่จะนำพาให้เราเนี่ยไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองภายใต้
ครับ
เขาเรียกว่าภายใต้ของบัญญัติ
กฎระเบียบ
ในสิ่งที่ดีกฎระเบียบที่ดีท้ายสุดนี้นะครับก็อยากจะให้พี่ฉัตรนะครับฝากอะไรถึงเหล่าบรรดาสาย
อือฮึ
นับถือเทพเทวดาหรือครูบาอาจารย์สักนิดหนึ่งเชิญเลยครับ
ครับก็คือเอาง่ายๆก็คือ คุณชอบในสิ่งไหนแล้ว สิ่งที่คุณชอบมันไม่ มันไม่เกินไปมันไม่ตึงเกินไปแล้วก็ไม่หย่อนเกินไปกลางๆทำแล้วคุณไม่เดือดร้อนเชื่อแล้วคุณไม่เดือดร้อนเชื่อแล้วคุณ ทำเป็นคนดีครับ
อือฮึ
ก็คือ เอาง่ายๆก็คือ อันไหนดีก็ทำอันไหนไม่ดีอย่าทำครับที่อย่างที่ผมสอนลูกศิษย์ประจำอันไหนดีก็ทำอันไหนไม่ดีอย่าทำทำในสิ่งที่ดี สิ่งไม่ดีต้องเตือนตัวเองว่ากูจะไม่ทำ
ครับ
ครับ
อ่าครับก็เรียกได้ว่าเราก็ได้คำดีๆนะครับคำแนะนำจากพี่ฉัตรมีชัยนะครับหรือหลายๆคนเนี่ยก็เรียกว่าเป็นอาจารย์
ครับ
นะครับมีมีศิษย์ลูกลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเยอะแยะมากมายแต่ถ้าใครนะครับอยากจะไปลองริมรสนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือสี่ยอดกุมาร
อือหือ สี่กุมาร
ครับ
สี่กุมารนะครับก็สามารถไปหาชิมได้เลยมีหลายสาขาที่ชลบุรี
ครับ ครับ
รวมถึงที่ไหนบ้างครับ
ก็บางแสนแล้วก็ จตุจักร
ฮะ
อ่าแล้วถ้าจะไปสักล่ะ
จตุจักรก็มี
ครับ
ถ้าจะไปสัก
ไปสักต้องโทรนัดก่อนครับตอนนี้
อ่าฮะ
ฮะ
ล่วงหน้าสักสองสามวัน
แล้ววันนี้รายการของเราก็หมดลงแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านที่ติดตามชมรายการ The Ghost Talk วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนทั้งสามคน เราไปกันเลยนะครับ
กลับ
ไปเลยนะครับ
<laughs> ไปดีกว่า
ไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ